ครับ อันนี้ลูกชิ้น ซื้อมา 46 บาท อันนี้คือหน้าตาของมัน นี่ น่ากินไหม ใส่จานก่อน โอ้ อื้อหือ ลูกชิ้นแซ่บๆ ตามด้วยผักอีกเล็กน้อย เปิดด้วยผักก่อนครับ แตงกวา กรอบๆ อันนี้นะครับ เป็นไส้กรอกชีส กัดเข้าไปคำแรก ไหนวะ ไม่เห็นเจอชีสเลย ตุ้ยจะกินไวนิดหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวก็น่าจะหมดละ อันนี้ปูอัด 10 บาท อร่อย ส่วนอันนี้เป็น รู้สึกว่าน่าจะเป็นสาหร่ายนะครับ ร้านนี้ของคุณภาพดีมาก ของใหม่ตลอด ทุกครั้งที่ซื้อกินก็จะเช็คตลอดว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่จะวันต่อวันขายดี หลังจากทำงานนะครับ ก็เลยแวะซื้อลูกชิ้นมากิน กลับมาที่ ไส้กรอกชีสนะครับดูใกล้ๆ ยังไงวะ ไม่เจออีกแล้ว กูหลอกดาว ผ่านไปแล้วสามไม้ เหลืออีกสอง ดีมากเลย ขอน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆสักหน่อย เป็นคนชอบกินแบบซอสแบบเยอะๆ เยิ้มๆ ผ่านไปสี่ ปิดท้ายด้วยไส้กรอกแดงอันใหญ่ นี่ ทานด้วยกันนะ อ๋อ ดีมาก อร่อย ซอสเยอะๆหน่อย เติมซอสครับ เติมซอส